สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ รอบพิเศษนะครับ เข้า ฟัน 9 นะครับผม รอบ นอยปกตินะครับ มาเด่น 7 นะครับ รอบนอย VIP นะครับ เข้า ตัวเจาะ 87 85 เด้งทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อาจารย์ก็ยินดีด้วยนะครับ แนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับ รอบพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ 0 และ 5 ฟัน 5 นะครับผม ตัวเจาะนะครับ 05 06 07 08 56 57 58 ตัวกันนะครับ 67 68 78 เลข 3 ตัวนะครับ 056 057 058 รอบ ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ 6 และ 3 ฟัน 6 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 63 64 65 67 34 35 37ถูกกันนะครับ 45 47 57เลข3ตัวนะครับ 634 635 637รอบน้อย VIP นะครับผม เลขเด่นนะครับ 0 และ 4 ฟัน 0 นะครับผม ตัวเจาะนะครับ 04 03 05 07 43 45 47ตัวกันนะครับผม 35 37 57 เลข3ตัวนะครับ043 045 047 ไปลุ้นกันต่อนะครับกับ แนวทางหวยหุ้น ไทยเย็นนะครับผมนะ เลขเด่นนะครับผม9และ6ฟัน9นะครับผม ตัวเจาะนะครับ96 95 97 98 65 67 68ตัวกันนะครับผม57 58 78เลข3ตัวนะครับ965 967 968อาจารย์ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ